ใกล้แล้วค่ะ <chuckles> ในสต็อกมี ห้า วัน <chuckles> อันนี้ทำเพิ่มอีก ส สามสี่ วัน แต่ก็ทำไปเรื่อย ๆ อะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมัน มันผ่านก็จะทำน้อยลง เพราะวิดีโอเราทำได้อยู่แล้วไง วิดีโอ ตอนนี้พี่ทานข้าว พี่ก็ถ่าย ถ่าย ถ่ายคลิปด้วยนะ ถ่ายคลิป ข ทานข้าว ทำกับข้าวด้วยนะ อืม คือ คือสมมุติว่า เอ่อ จะทานผัดกะเพรา พี่ก็ถ่ายผัดกะเพรา แล้วก็ ทำ ท ทำผัดกะเพราเลย ใส่ราดข้าวเลย แล้วก็กินเลย อย่างงั้นน่ะ <chuckles> เมื่อก่อนคือทำไว้แล้ว แล้วก็มาทาน อันนี้ต้องทำเลย ทำ ทำให้เห็นเลยอะ อืม ทานทุกคืน <chuckles> เหมือนกันเลย แล้วก็ทำคลิปเนี่ยมันอ้วนขึ้น อ้วนขึ้น <chuckles> ตัวจะเท่ากับประตูแล้ว <chuckles> แต่ก็ช่างมันเถอะ <chuckles> น้องมาทุกคืน รักคนอื่นจะมาทำไม คุยกันเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะเนี่ย หนึ่ง ชั่วโมง สิบหก นาทีแล้ว มาราธอนจริง ๆ <chuckles> ขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้ ทาน พรุ่งนี้ทำงานจะออก จะออกเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขออ่านหน่อยตัวเล็กหน่อย จะออกบ้านนอกตอนเช้าค่ะ พอได้พัก บ่ายโมงถึงจะเข้าที่ทำงาน อ๋อ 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 บ้านนอกตอนเช้าค่ะ พอได้พัก อ๋อ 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 บ่ายโมงถึงจะเข้า อ๋อ ออกจากบ้านนอนตอนเช้า อ๋อ พอได้พัก บ่ายโมงถึงจะเข้าที่ทำงาน อ๋อ เข้าบ่ายได้ด้วยเหรอคะ อืม ดีเนาะ เข้าบ่ายได้ด้วย สวัสดีค่ะ คุณบู บี ดับเบิลยู โอ บู บูอะไรเนี่ย บูกันเหรอคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาคุย <chuckles> ขอบคุณค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ มีเพื่อนแล้วนอนก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็ลงเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนไปกันหมดแล้ว ถ้าเกิดบนสกอร์เหลือศูนย์คนหนึ่งก็ลง stream ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ Good night ค่ะ ฝันดีนะคะ พักผ่อนค่ะ <chuckles> และอย่าลืมลงคลิปกลอนนะคะ เช้าขึ้นมานะคะ ถ่ายไก่เลยค่ะ <laughs> ไลฟ์ไก่เลยค่ะ <chuckles> รับรอง <chuckles> Good night ค่ะ Good night ค่ะ Sweet dream ค่ะ <chuckles> ขอบคุณนะคะ นั่งบนสกอร์ เดี๋ยวเราก็จะ ส่งเข้านอนกัน ถ้ายังอยู่นะคะ ถ้าไม่ ถ้า ถ้าบนสกอร์เหลือศูนย์ก็จะส่งเข้านอนนะคะ ขอบคุณนะคะคุณบู บี ดับเบิลยู โอ บู ใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ Thank you so much ค่ะ ขอบคุณนะคะ มาทักกัน อยู่ อยู่กันมาชั่วโมงหนึ่งกับอีกสิบเก้านาทีละ <chuckles> เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราก็ส่งเข้านอนนะคะ ข้างบนสกอร์สี่ท่านขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะส่งเข้านอนค่ะ <chuckles> วันนี้ไม่ได้คุยอะไรมากหรอก คุยสาระเกี่ยวกับปรึกษาหารือกันนะคะ ยังไม่ได้เล่าเรื่องอะไรเลยอ่ะ วัน วันนี้คงไม่ได้เล่าแล้วนะคะ แต่ว่าสัญญาว่าพรุ่งนี้จะเล่า <chuckles> พรุ่งนี้จะเอาเรื่องมาเล่า <chuckles> สามเดือนเนี่ยเล่าหมดเลย หมด หมดไส้หมดพุงละ <chuckles> เล่า